สวัสดีครับ พบกับคลิปตอนพิเศษ โดยอาจารย์KLUIนะครับ เป็นชื่อตอนว่ามาทำการ์ดคำศัพท์กันเถอะนะครับ ภาษาอังกฤษคำการ์ดคำศัพท์เนี่ยครับเป็นสิ่งที่นิยมมากในเมืองนอกเนี่ยนะเขาเรียกว่า flash card เอาไว้ช่วยจำคำศัพท์ใหม่ๆนะครับดูตัวอย่างการ์ดกันครับ นี่ครับด้านหนึ่งจะเป็นคำศัพท์ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นความหมายนะครับ ซึ่งน้องอาจจะงงว่านี่คืออะไร เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีนะครับ คือพี่มีอุปกรณ์นะครับเนี่ยตัวอย่างอุปกรณ์ก็คือสิ่งนี้ครับ ไปซื้อการ์ดที่สำหรับทำนามบัตรนะครับ มากล่องหนึ่งแบบนี้ ราคาประมาณ 20 กว่าบาท พี่ซื้อที่ร้านเนี้ยนะ แล้วก็ไปซื้อ เรียกว่าการ์ดลิง ก็ น้องการ์ดลิงน่าจะเป็นยังไง อันนี้พี่ซื้อจากร้าน Office Mate นะครับ ก็น่าจะประมาณ 30 กว่าบาท รวม 2 อย่างนี้ก็น่าจะไม่เกินประมาณ 60 นิดๆเนาะ นี่ฮะไอตัวการ์ดลิงหน้าตาจะเป็นอย่างเงี้ย นะครับ มันก็จะมีสลักตรงนี้เป็นเขี้ยวนะฮะเราก็งัดมานิดนึงแล้วก็เปิดออกมานะครับ แล้วเอาไอตัวการ์ดเนี่ยครับ ตัวการ์ดที่เราทำคำศัพท์ไว้นะครับ เจาะรูด้วยเครื่องเจาะนะฮะเจาะกรึกเงี้ยครับ ที่มันเป็นเอาไว้เจาะกระดาษนะเนาะ แล้วก็ร้อย พอเจาะเสร็จแล้วใช่ป่ะ น้องก็ร้อย ร้อยเข้าไป แล้วก็เก็บไว้เป็นพวงๆเนี่ยครับ ซึ่งเราสามารถแยกเป็นกลุ่มคำที่เป็นใช้ในออฟฟิศใช้ในโรงเรียน ใช้ในการเดินทาง ใช้ในการท่องเที่ยวนะแยกเป็นกลุ่มๆก็ได้ แล้วแต่เรา แล้วก็น้องก็คำไหนจำได้แล้วอาจจะออกไปนะครับ แล้วก็คำที่จำไม่ได้ก็เก็บเอาไว้ อันนี้ตัวอย่างของพี่กัน น้องอาจจะงงว่าอันนี้คืออะไรใช่ไหมฮะ มันไม่ใช่คำศัพท์หรอกครับ แต่เขาเรียกว่า call sign ครับ call sign แปลว่านามเรียกขานของเครื่องบินนะครับ ฝั่งนี้ครับที่เป็นคำอ่านพวกนี้จะเรียกว่า call sign Speedbird เนี่ยฮะ ส่วนไอ้ฝั่งนี้ครับเป็นเขาเรียกว่าสัญลักษณ์ที่เราใช้เขียนแทน ตัวนี้เป็นสายการบินนะครับ อันนี้เราอ่านว่า Cathay นะสายการบิน Cathay Pacific อันนี้เราอ่านว่า Cargo King เนี่ยครับ ด้านนี้ก็คือคำอ่านใช่ไหมฮะ อันนี้ T'way นะสายการบินของเกาหลี Air Macau AMU นะครับก็เป็นสายการบินของมาเก๊านะครับ นี่ฮะสมัยนั้นเนี่ยพี่มากรุงเทพใหม่ๆ พี่ไปทำงานต่างจังหวัดมา แล้วก็ย้ายกลับมาที่สุวรรณภูมินะครับ ก็เจอเครื่องบินเยอะแยะนะครับ ซึ่งเราก็ต้องจำพวกนี้ครับเยอะมาก ตอนนั้นพี่ก็เลยทำเป็น flash card แต่ตอนนั้นพี่ไม่ได้เจาะรูนะครับ พี่ก็พกไปเป็นปึ้งๆเลยครับ ไปเป็นกล่องๆเนี่ยเยอะมากเลยฮะนี่ตัวอย่าง เป็นอย่างเงี้ยครับ แล้วก็มานั่งดู ตัวนี้เรียกว่าอะไรนะ อ๋อ ตัวนี้บางกอกแอร์นะครับเนี่ยด้านหลังใช่ไหม หรือตัวนี้อุซเบก ด้านหลังมาเฉลย อันนี้อ่านว่า LL LL ใช่ไหมอันนี้ Aeroflot นะครับ หรือถ้าเราจะเป็นแบบว่า เอาคำศัพท์เอาตัวข้างหลังก่อน แล้วก็มานึกก็ได้ แล้วแต่เราออกแบบได้เลย Air France ย่อว่าอะไรว่า เราก็เปิดด้านหลัง ปึ้ง AFR อย่างเงี้ยครับ Aerosvit ย่อว่าอะไรนะแล้วก็นึกนึกก่อนตอบก่อน Asiana น่าจะเป็น AAR ใช่ไหมอย่างเงี้ยประมาณนี้นะครับ เนี่ยฮะมีประโยชน์มากเลยเนาะต้นทุนไม่เกิน 70 บาทนะครับ ก็คือ ปึ้งหนึ่งแบบนี้เนาะแล้วก็เอาไอเนี่ยมาเจาะแล้วก็ห่วง เอาไปท่องในห้องน้ำรอรถเมล์อะไรก็ได้นะฮะแนะนำให้ไปโหลดศัพท์ครูสมศรีสี่หน้าแล้วมาเขียนเอานะครับนอกจากเขียนศัพท์2ตัวก็ได้แล้วความหมายเดียวกันอย่างเงี้ยฮะก็ทำได้นะครับก็วันนี้หวังว่าคงได้ประโยชน์กับคลิปนี้นะครับทำการ์ดคำศัพท์กันเถอะขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับ